สวัสดีครับ เส้นทางบันเทิงวันนี้ก็อยู่ในบรรยากาศงานบวงสรวงนะครับผมจากละครสองเรื่องนะครับผมชาติพยัคฆ์คมนักเลงกับพยัคฆ์ยี่เกนะครับผมสองเรื่องสองรสเลยบรรยากาศจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ
ครับ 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 ครับ
ค่ายโคลีเซียมได้ฤกษ์บวงสรวงละครแอคชั่นสองเรื่องสองสไตล์ชาติพยัคฆ์คมนักเลงและพยัคฆ์ยี่เกนำทีมโดยผู้จัดละครอย่างคุณพรพิมลมั่นฤทัยและผู้กำกับทองก้อนศรีทับทิมซึ่งในพิธีบวงสรวงมีการรักษาความปลอดภัยตามมาตรการโควิด สิบเก้า ค่ะมาที่ละครฟอร์มยักษ์เรื่องแรกชาติพยัคฆ์คมนักเลงนำแสดงโดยเข้ม หัสวีร์เรื่องนี้เข้มพลิกบทบาทมารับบทสายลับทหารหนุ่มอาคมแกร่งกล้ามาปะทะห้ำหั่นกับตำรวจหน่วยปราบปรามพิเศษโหนธนากรพร้อมด้วยสองนางเอกสายบู๊ฮาน่า ลีวิสและแก้ม ญาณิศาในบทสองสี่พี่น้องลูกสาวกำนันผู้รักความยุติธรรมและยังมีนักแสดงมากฝีมือทั้งไทยเอกพันธ์ไว้กุลทวัฒน์ฝนปริตามิลลี่อภิสราซึ่งนักแสดงเรื่องนี้เขารับประกันความมันจัดเต็มแน่นอน
ก็มันๆเหมือนชื่อเลยครับชาติพยัคฆ์คมนักเลงก็จะเป็นคู่ปรับกันผมก็จะหลงรักลูกสาวกำนัน
โอ้โห มันก็ต้องปรับกันน่าดูเขาอยู่ฝั่งกำนันผมอยู่ฝั่งตัวร้ายแต่ว่าจุดประสงค์ที่มาที่นี่ก็คือมีจุดมุ่งหมายเดียวกันคือมาสืบคดี
ในเรื่องน้องรำลิเกค่ะ
เอ้ยไม่ใช่
ล้อเล่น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 
เขาแต่งอีกชุดนึงอีกเรื่องนึง
ผมแบกมาหมดแล้วตั้งตั้งแต่พี่ทับทิมพี่เนยการ์ตูนก็เป็นละครบู๊แอคชั่นที่ทุกคนน่าติดตามนะครับเนื้อละครก็แน่นนะครับผมเข้าใจได้ง่ายอยากจะฝากทุกคนเป็นกำลังใจพวกเราครับผมชาติพยัคฆ์คมนักเลงครับ
ส่วนอีกหนึ่งเรื่องนักแสดงแต่งกายด้วยชุดลิเกมาเต็มยศกับละครแนวแอคชั่นคอมเมดี้พยัคฆ์ยี่เกได้แก้ม ญาณิศาประกบพระเอกน้องใหม่ริช วิชญพงศ์ในบทที่ท้าทายความสามารถต้องมาร้องเล่นลิเกพร้อมด้วยซันวงศธรและอลิสธนัทสลักดีกรีแชมป์จากเวทีประกวดร้องเพลงและยังได้ศิลปินจากศิลปะพื้นบ้านตัวจริงเสียงจริงอย่างบัวผันทางโสนางเอกลิเกยอดกตัญญูมิวเขมจิรามาร่วมแสดงด้วยซึ่งในวันบวงสรวงเหล่านักแสดงมารำถวายมือบูชาครูเพื่อเป็นการเอาฤกษ์เอาชัยค่ะ
โอ้โห ต้องบอกว่าแบบเป็นครั้งที่สองเนาะหลังจากที่ fitting ที่เราได้แบบแต่งเต็มขนาดนี้
ใช่ครับ
แล้วที่สำคัญคือใส่ชุดนี้รำด้วย ใหม่สำหรับเราเอามากๆเราสองคนก็คือพยายามสุดความสามารถให้ออกมาดีที่สุดอะค่ะ
นี่เป็นเรื่องแรกของผมด้วยครับ ตื่นเต้นครับตื่นเต้นมากเพราะเราก็มาฝึกอยู่ประมาณเกือบเดือนนะเป็นเดือนเลยครับใช่ครับฝึกเป็นเดือน ทั้งบู๊ทั้งร้องลิเก ทั้งรำลิเก ผมจะทำให้สุดความสามารถของผมครับให้ดีที่สุดให้สมกับโอกาสที่ได้รับมา
สำหรับความคืบหน้าของทั้งสองเรื่องนี้ติดตามชมได้จากช่วงข่าวบันเทิงทางช่อง เจ็ด เอช ดี ค่ะ
โอ้โหเป็นยังไงครับคุณเข้ม
ครับ
นักแสดงเยอะมากเลยนะครับ
ครับคลั่งครับผม
โอ้โหเดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่ก่อนดีกว่าครับกลับมาใหม่ช่วงหน้าครับ
ติดฉันดูสักที and you will love me. I just wanna know คิดเหมือนกันหรือเปล่ามันและคงจะดีถ้าโลกนี้มีแค่เพียง just you and me อยากให้เธอติดฉันดู Oh yeah, oh yeah, oh yeah. อยาก